สวัสดีครับ วันนี้กับช่อง NavaNawin Channel นะตอนนี้เรามาตักบาตรที่วัดตอนเช้านะทุกคน นี
เช้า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 มาแต่นะครับทุกคน
่ นะครับ เรา พาไปดูวัดกันก่อนนะ
นะ
เดินไป เดี๋ยวมันตกแน่เลยนะ ประมาณนี้นะ ทุกคนดูสิ เป็นเวลามีเวลาบอกนะ แล้วก็มีไม่ต้องยุ่งนะ แล้วก็
แต่ในกล้องน่าจะไม่ชัดนะครับทุกคน
เป็นที่ตักบาตร ใช่กล้องมันไม่ชัดมันมืดนะขอโทษแน่ทุกคนโอ้ย
มีแฟลชแล้วก็มืดแล้วนะ
นะ แล้วก็มีเป็นที่ตักบาตรตรงนี้นะ
ใช่ครับ
ไปเรื่อยๆ พอดก่อนพอดนะ ก็คือเดินออกมานะ เดี๋ยวเราพาไปที่ตักบาตรนะอันนี้คือจุดเตรียมนะแต่ทุกคนมันมืดมาก มันไม่กล้องมันมืดอะทุกคนดูสิ แต่ถ้าเกิดมืดไปแล้วไม่เห็นอะไรก็คอมเมนต์มา ก็อย่าลืม ก็ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ตักบาตรนะ
มันตักบาตรตรงนี้แล้ว
ตรงนี้นะคือจุดตักบาตรนะเป็นล้อเลื่อนนะ
เราขึ้นไป นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าล้อเลื่อนเป็นยังไงนะเราขึ้นไปกันนะ
เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆตรงนี้นะต้องมันจะมีรถเข้ามาทุกเมื่อนะ ตรงนี้นะ
มีน้ำด้วย
เราพาไปดูตรงนี้ดีกว่า มันเป็นน้ำฝนนะทุกคนที่มีน้ำอ่ะ แล้วก็ตรงนั้นแหละก็จะเป็นเนี่ยครับ เป็นที่เตรียมนะ แล้วก็จะมีเวลาบอกแต่กล้องมันมืดมืด นะต้องซูมเอา นะครับเห็นไหม เป็น ที่เตรียมนะ เราพาไปที่สว่างดีกว่า อันนี้นะตอนนี้ก็จะสว่างพอสมควรเลยนะ แต่มันเป็นมีฝนนะเป็นน้ำฝน
เราพาไปดูที่ตักบาตรกันนะครับทุกคน
ไป
ต้องเดินข้ามน้ำอันนี้นะ
นะไม่ ทุกคนก็จะเป็นที่ตักบาตรนะ ดูสิ หรือเวลาล้างมือเนี่ยก็จะเป็น ที่ล้างมือนะ น้ำก็จะไหล
ลูกแสงมันแบบมองไม่เห็นเลยอ่ะมันต้องเปิดแน่
ไหลไหลไหลลงมานะ สิ
มันต้องเปิด
เราจะพาขึ้นไปที่ตักบาตร
ป๊า
ตอนนี้นะ ขึ้นไป ที่ตักบาตรนะ เราพาไปที่ตักบาตรนะ นะก็คือเดินเข้าไปเรื่อยๆนะ
อ่ะถ่ายมาหน่อย
ดูสิ
ถือของมา
แล้วก็มีของมาบิณฑบาตนะ
ถ่ายหน้าด้วยถ่ายหน้าด้วย
นะ
เออจะได้รู้หนูนะถ่ายกงด้วย
เป็นของมาบิณฑบาตนะ ดูสิ มันมืดมากไม่เห็นเลยนะ ต้อง
เปิดแฟลชดิ
เปิดแฟลชนี่นะ
ก็เปิดไปนิด
เป็นกะเพรานะเที่ยวมาถวาย
ใช่
เดี๋ยวเรา
ที่วัดเวฬุวัน
วัดเวฬุวันนะทุกคน
ปิดแฟลชเลย
ไม่ต้องเปิด
คือตรงนี้ก็จะเป็นที่ตักบาตรนะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะสำหรับใครอยากดูคลิปว่าเราไปไหนถัดไป ก็อย่าลืมกดติดตามช่องละ NavaNawin Channel แล้วนะครับพอถึง 5,000 sub เราจะไปเต้นกลางที่สาธารณะนะ บ๊ายบาย